ลุงพลเบอร์ 6นะคะ
ครับกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์
หนูใส่กล่องอยู่บ่องใดนี่
ครับ
ใส่กล่องอยู่ใส่นี่
บ้านเดียวบ้านเดียวอันนี้บ้านเดียว
ใส่กล่อง
เรามีส่วนร่วมในสังคมคนอยู่ในพื้นที่เตะไหนก็ได้
โอ้ยจะมันหายาก
นะครับวันนี้ก็ ลุงพลก็มาร่วมมาอยู่จำปาดงก็มีสิทธิ์ลงในทีม นะครับ ครับเราอยู่ในชุมชนเดียวกันเรารักกันรักกัน ครับมีแต่รอยยิ้มรอยบูดไม่เอาไม่ให้บูดไม่ให้บูดให้ยิ้มตลอด นะครับ
ลุงพลเบอร์ 6
หมู่ 5สีม่วงหมู่ 6สีเขียว เอาคนละแต้มซะเสมอกัน เด้อเอาคนละแต้มเหรอ สีเขียวนับหน่อยมันเกิน11แล้วว่าสีเขียวนั่น เอาไว้11คน11คนอย่าเอาเกินอย่าเอาเปรียบกัน กีฬาให้มีความยุติธรรมห้ามเอาเปรียบกันนับแล้ว นับครบ11ก็ออกก่อน ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เข้าเข้าออกออกได้ตลอดเวลา เพราะเรามันอัน เอ็นมันยานมันหย่อนแล้วเปลี่ยนกันเหนื่อยก็พัก จำปาดงหมู่ 5อยู่ทางทิศเหนือนะครับจำปาดง เหนือหมู่ 6อยู่ทางทิศใต้3 ปีที่แล้วเรา ประตูเราอยู่ ตะวันออกตกเราเปลี่ยนประตูเหนือใต้เพราะว่าไม่ให้เสียเปรียบกันบ่ให้ตะเวนแง่ตาตะกี้โอ้ยเพิ่นว่าเสียเปรียบตะเวนแง่ตาบัดนี้บ่ได้แง่ใครได้บัด ครับอันนี้ไม่ แสงตะวันไม่ได้สาดเข้าตาใคร ฉะนั้นความสามารถทั้งนั้นนะครับที่ยิงได้หรือลูกพลาดก็บ่พลาดแล้วเนาะบ่มีแสงเข้าตา เวลาเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ เวลากระทบกระทั่งก็ให้หลบหลบหลบอย่าตำอย่าตำเดียว อย่าตำเดียวอย่าตำเดียวเพิ่นว่า มันสิเจ็บ ลบไปทางข้าง จำปา เขี่ยให้เพื่อนครูแจ๊กส่งให้ครูโนดนะครับเบอร์ 10 โยนให้เพื่อนนะครับ
ลุงมาแล้วลุงมาแล้วนะ
จำปาดงยังได้คงบอลอยู่
นี่คือลุงพลเบอร์6นะคะ
ยกซ้ายขวามองหาเพื่อน ส่งไหม
อ้าวอ้าว
ไม่ผ่านจำปาดงเหนือจำปาดงเหนือส่งให้เพื่อนลุงพลเบอร์ 6ซ้ายขวา
อ้าวลุงพลได้
เอา สีดานสีดานสีดานเบอร์14ส่งให้เพื่อน อย่างเบอร์2ยังคลองลูกอยู่ จำปาดงครูแจ็คส่งให้เพื่อนเบอร์20ลำหน้า ลักไก่ลักไก่อย่าลักไก่มันตัวหน่อยลักเป็ดรถ เอาไปต้ม ครับเราเล่นได้สนุกครับเล่นได้สนุกให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าให้เจ็บอย่าให้ร่างกายแข็งแรง อาจารย์มโนดเบอร์10ยัง ครองบอลอยู่ นะครับเบอร์7จำปาดงเหนือยังไล่ลูกอยู่โยนมาแดนของจำปาดง เบอร์18ส่งให้เพื่อนเบอร์14สีดาน ล็อกลูก ครับ ลูกอยู่ในแดนของจำปาดงว่าไงเบอร์7ว่าไงเบอร์7ว่าไงมองเพื่อนมองเพื่อน ว่าไง ครับ เลี้ยงลูกย้อนหลัง เอาล้มเองก็ล้มหมดแล้วนี่ ว้าย เจ้าซ้อมคอว่าข่อยว่าแล้วเอาจำปาดงจำปาดงจำปาดงหมายเลข5หมายเลข5โยนลูกให้เพื่อนไปด้านข้าง จำปาดงเบอร์2สีดานสีดานสีดานมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนเอาไง เบอร์5จำปาดงโยนลูกมาทางแดนของจำปาดงเหนือ เบอร์20ส่งให้อาจารย์ ภูมิโนดนะครับเบอร์10ล็อกลูกซ้ายขวาส่งให้เพื่อนว่าไง ไม่ผ่านจำปาดงแค้นเว้ย ครับ สังหารโดย เบอร์17จำปาดงเหนือเบอร์11เนาะ เบอร์10หวังผลเลยยิงโยนยาว ว่าไงเบอร์10โยนว่าไงเข้ามือประตู แบบสบาย เบอร์10ยังลูกล็อกวงอยู่ส่งให้เพื่อน จำปาดงจำปาดงเบอร์8ครับของบอลอยู่ส่งให้เพื่อนเบอร์2เบอร์2ว่าไง ว่าไงเบอร์2โยน
เหลืองได้ว่าหันกรรมการเห็น
นะครับอาจารย์โนดนะผมว่าโนดว่าไงว่าไงว่าไงเย่งเข้าข้าง โอ้ย เล่งโมแม่นแล้ว2 ปีหลังแม่นเดี๋ยวเศร้าแม่นแล้ว
ออกกำลังกายครับ
เศร้าแม่นแล้วเอวเจ้าย่านเอวเอ็นย่านแล้วเอ็นย่านแล้ว
เปลี่ยนกันให้กันเลย ป้าไทยก้อนแล้วก็ลงแล้วก็ยื่นให้
ครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครับท่านผู้ใหญ่ดำรงเชื้อบางคำให้ทีมละ100บอก ท่านผู้ใหญ่ เหมาให้ทีมละ100ผู้ช่วยถนอมประนมศรีให้ทีมละ100ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากครับให้กำลังใจให้ลูกพ่อ ทีมลูกก็ให้ทีมพ่อก็ให้ ให้กำลังใจนักกีฬาทุกทีมทุกทีม
ลุงพลเสื้อเบอร์ 6 นะคะลุงพลเบอร์6
นะครับ ครับจำปาเหนือเบอร์19ทุ่ม ครับ หมอน้ำหมอน้ำหมอน้ำ อัดฉีดจำปาดงเหนือลูกละ200หมอน้ำหมอน้ำหมอน้ำเนี่ยหมอน้ำนี่คืออัน สมงัวเนาะหมอสมงัวเนาะคนก็สมนะวะ ในหอยงัวสทสมพงษ์ศรีชัย
ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้ว
ท่านสทสมพงษ์ศรีชัยให้ทีมละ100 บาทให้ทั้งสองทีม เงินนี้นะผู้ใหญ่เหมาเด้อ ลาลีวาราชเปิดก็ให้ทีมละ100เหมือนกันนะครับท่านสทผู้ใหญ่ใจดีโอ้เพื่อสี่หอดมือวันที่8บูมันเป็นหมื่นบุญเบิดกระซังเนาะ เราทำกับชุมชนกิจกรรมดีๆเราให้ความร่วมมือในชุมชนเรา ครับจำปาดงเหนือโยนในเพื่อนไม่ผ่านจำปาดง จำปาดงเหนือเบอร์7ครับโยนยาวให้เพื่อน ไม่ผ่านจำปาดงเบอร์5ว่าไง ส่งลูกพลาดนะครับจำปาดงเหนือ จำปาดงโยนให้เพื่อนจำปาดงเหนือ จำปาดงโยนยาวมา หน้าให้เบอร์20เบอร์9เบอร์9เบอร์9ว่าไงลูกเดียวไปลูกเดียวไปลูกเดียวไปยิงไปยิงไปยิงไปลุย อีกแล้ว โอ้ย บ่ได้แล้วเอ็นงานแล้วเอ็นงานแล้ว ป้าแตนป้าแตนอัดฉีดจำปาดงเหนือ1,000 บาทมาอัดฉีดโคศกแน่เว้ย อัดฉีดนักภาคหน่อย ยุติธรรมหน่อยป้าแตนน่ะ นายกไม่ไปเยี่ยมเด้อไม่อัดฉีดนายกนะ เอาจำปาดงเนี่ย อาทิตย์ คนภาคหน่อย บ่ให้ว่าบักภาคเด้อคนภาค ครับ ครับจำปาดงจำปาดงว่าไงเข้ามือประตู